โอ้ในที่สุดเจ้าก็นำตัวเมล็ดถั่วไปปลูกแล้วชโยต้นถั่วน้อยต้นแรกของเรากันเลยทีเดียวนะครับแต่ประเด็นคือตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยมันยังไม่เย็นแสดงว่ามันยังไม่โต <laughs> はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Oxygen Not Included Spaced Out ใน part ที่ แปดสิบห้า กันแล้วนะครับ มาต่อกันเลยนะครับกับโครงการดาวเครื่องเคียงนะครับ เพราะมันจะเป็นดาวที่ทำเรื่องเกี่ยวกับตัววัตถุดิบอาหารที่ใช้ในการทำแบบว่าเป็นของขั้นสูงกันต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะก็สำหรับในครั้งนี้เดี๋ยวจะมาเริ่มทำเรื่องเกี่ยวกับจุดที่จะเป็นการปลูกพืชกันบ้างนะครับ งานนี้ใช้เวลานานกันอย่างแน่นอนอ่ะก่อนอื่นนะครับเรื่องกับตัวพืชที่ผมจะมาปลูกนั้นก็คือจะมีอยู่สองต้นก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวต้นจอกน้ำก็คือจะเป็นต้นไม้ที่จะให้เรื่องเกี่ยวกับตัวผักสลัดมานั่นเองนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวต้นถั่วนอนนะครับก็คือต้นไม้ที่จะสามารถนำตัวเมล็ดถั่วนอนมาทำการปลูกเพิ่มจำนวนกันได้เรื่อยๆซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในต้นไม้ต้องพูดอะไรนะสองต้นเนี่ยเป็นสองต้นไม้ที่ต้องมีการแบบว่าหาสายพันธุ์พิเศษกันด้วยก็เลยจำเป็นต้องมีการปลูกกันในครั้งนี้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวก็มากำหนดขอบเขตที่จะทำฟาร์มกันดีกว่านะครับอ่ะก่อนอื่นก็คือตรงด้านขวาตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นทางขึ้นลงหลักของอ่าบริเวณด้านล่างนะครับแล้วก็ทีนี้เราจะเริ่มปลูกตรงไหนดี เดี๋ยวขอเริ่มขอวาง test ดูก่อนนะครับถามว่าผมวางแบบว่าอ่ะตรงเนี้ยไปกำแพงแบบยาวลงมาก็คือตรงนี้จะเป็นกำแพงที่จะดิ่งยาวลงมาเลยแล้วค่อยเดี๋ยวหาทำทางเข้าอีกทีหนึ่งกันละกันนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยสามช่องนี้ก็จะเป็นการปลูกพืชใช่ไหมแล้วก็จะมีสามช่องนี้เว้นสามวางเว้นสามวางสามนะครับก็คือเดี๋ยวจะแบบปลูกชิดสามต้นแล้วก็เว้นสาม สาม สามเว้นสามวาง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 สามไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรู้ว่ามันจะไปสุดที่ตรงส่วนไหนถ้าหากว่าวางอย่างนี้ก็จะเอ๊ะ อ๋อก็จะได้เท่านี้เหรออ่ะตรงนี้มีกี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเหรอเป็นเศษขี้แฮะแต่ว่าตรงนี้ถ้าลงมาอีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะปลูกได้เพิ่มนะใส่อีกอันหนึ่งด้วย อ่าอ่ะโอเคงั้นก็เอาตามนี้กันละกันนะครับคือตรงบันไดที่ผมวางไว้เนี่ยจะเป็นจุดที่จะมีการปลูกตัวพืชแต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับอ่าตัวพื้นที่ใช้ในการปลูกหมายความว่าต้องทำพื้นกันก่อน <laughs> ต้องทำพื้นกันก่อนนะครับมาใช้หลักการเดิมเลยนะครับก็คือทำการวางเรื่องเกี่ยวกับตัวพื้นเพื่อที่จะสร้างประตูไว้ตรงกลางแล้วก็ทำการทุบทิ้งกันไปเหมือนเดิมเลยนะครับอาจทำการวางไว้ลักษณะแบบนี้ใช่ไหม สามแล้วก็ไอ้นะตรงตรงนี้เป็นหนึ่งใช่ป่ะหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองสามเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มงงช่อง <laughs> วางไปวางมาเริ่มจะงงช่องแทนแล้วนะครับ อันนี้เป็นเอ๊ะสามช่องนี้ใช่ไหมแล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นเว้นสามแล้วก็สามช่องนี้อ่าโอเคโอเควางถูกแล้วนะครับ ก็คือทำการสร้างลักษณะแบบนี้ก็คือจะมีการวางประตูเนี่ยสองบล็อกไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยทำการวางตรงกลางแทรกไปทีนึงก็คือเดี๋ยวจะทำเนี่ยสร้างกันไปเรื่อยๆนะครับ โอ้งานนี้ได้เสียเวลานั่งวางอีกนานแสนนานกันเลยนะครับอันนี้จะเป็นจุดที่จะมีการทำเรื่องเกี่ยวกับตัวฟาร์มโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวผมวางนิ้วผิด <laughs> วางผิดวางถูกแล้วแหละอ่ะตรงนี้จะเป็นจุดที่เดี๋ยวเราค่อยทำการขยายกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สำหรับโซนที่อยู่อาศัยตอนนี้เดี๋ยวเอ่อเริ่มแก้ไขเลยก่อนดีอ่ะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวประตูทำการสั่งเปิดก่อนนะครับ ประตูที่เป็นจุดเข้าห้องน้ำหรือว่าแบบไม่ได้มีการแบบอะไรเพราะว่ามีการเดินผ่านบ่อยๆอ่ะก็ทำการสั่งเปิดไปได้เลย แล้วก็ตรงนี้สำหรับตัวบ่อพ่นน้ำเกลือนะครับ ก็ได้หลับไหลไปที่เรียบร้อย เคลียร์น้ำไปจนเกลี้ยงกันด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะทำการวางพื้นเนี่ยปิดเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวขอทำการเลื่อนตำแหน่งของปั๊มของเหลวเนี่ยมาทางขวาหน่อยดีไหม เอ่ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำการรื้อถอนแล้วก็เลื่อนมาทางขวาหน่อยก็แล้วกันนะครับผมอยากจะให้มีการวางเรื่องกับตัวเซนเซอร์ก็ได้ด้วยก็คือจะเป็นแบบนี้ อ่ะก็คือจะเป็นเรื่องกับตัวเซนเซอร์แบบนี้นะครับก็คือเป็นการวางตัวเซนเซอร์ hydro เพื่อที่จะทำการตรวจสอบปริมาณน้ำว่าเออถ้าหากว่าถึงจุดแล้วเนี่ยค่อยทำการสั่งเปิดนะเพราะถ้าหากว่าเราสั่งเปิดทำงานตลอดเวลาเนี่ยบางครั้งน้ำมันจะแบบว่ามาได้ไม่เยอะสูบทีนึงเนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มค่ากันเองนะครับก็เลยมีการวางเซนเซอร์เอาไว้เพื่อที่จะควบคุมการเปิดปิดของตัวปั๊มของเหลวของเรากันได้อ่ะตรงนี้เดี๋ยวทำการรื้อถอนด้านขวาออกไปนิดนึงแล้วก็บันไดเอาออกไปด้วยจากนั้นก็ทำการวางปั๊มของเหลวไว้ที่ที่ทางขวาแทนนะครับแล้วก็ทำการวางเรื่องเกี่ยวกับตัวเซนเซอร์ hydro เหมือนกันอ่ะเซนเซอร์ hydro อันนี้ก็ทำมาจากเหล็กปกติไปก็ได้นะเพราะตรงนี้มันไม่ใช่จุดที่มันร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเครื่องสูบน้ำเครื่องปั๊มของเหลวนะครับอันนี้ขอย้ำว่าต้องทำจากเหล็กกล้าหรือไม่ก็เป็นระดับทองขึ้นไปไม่อย่างนั้นเนี่ยจะรับมือกับน้ำเกลือไม่ไหวนะครับแล้วก็ตรงนี้มันชนกับท่อน้ำข้างล่าง <laughs> ชนซะยาวกันเลยนะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวทำการเบี่ยงตำแหน่งหน่อยกันละกันนะครับจะได้ให้ตัวน้ำเนี่ยส่งเข้ากับจรวดกันได้ต่อไปแล้วก็จากนั้นกลับมาดูที่เซนเซอร์ สำหรับเซนเซอร์ตรงนี้นะครับถ้าว่าทำการวางไปแล้วเนี่ยมันก็จะแบบมีการเปิดปิดได้เหมือนกันตอนที่ ตัวอะไรนะตัวเซนเซอร์มาถึงจุดหนึ่งแล้วหมายความว่าต้องมีการวาง delay ก็คือจะเป็น delay buffer อ่ะวางไว้ตรงนี้แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกันได้ตามปกติเลยนะครับก็คือเวลาที่ตัวเครื่องเนี่ยมันมีการสัญญาณสีเขียวปุ๊บก็คือทำการเปิดเครื่องได้เลยแต่ว่าถ้าหากตรงเนี้ยมันกลายเป็นแดงปุ๊บแต่มันจะเจอกับ delay ที่ทำให้ตัวเครื่องนี้ยังคงทำงานกันได้ต่อไปประมาณนี้นะครับอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นการเก็บบ่อน้ำเกลือแล้วก็ตรงนี้สักข้างล่างที่มีตัวเครื่องอ่าทำน้ำจืดนะครับตอนนี้ผมก็จะไม่ใช้งานกันแล้วนะครับนี่เป็นเครื่องที่แค่เคลียร์น้ำในตอนเริ่มต้นแต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวก็ทำการสูบตัวน้ำเข้าสู่ห้องเก็บโดยตรงไปเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องมาผ่านตัวเครื่องทำน้ำเกลือนะคืออันนี้แค่ใช้ในการเคลียร์ในช่วงแรกเฉยๆนะครับตรงนี้ทำการสั่งรื้อถอนยาวตลอดแนวแล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำงั้นเหรอ ห้องน้ำเดี๋ยวทำการตัดตรงนี้ทิ้งแล้วก็ทำการเชื่อมต่อเพื่อที่จะเอาตัวน้ำใสเนี่ยวนกลับเข้าไปในระบบกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่เก็บเรื่องเกี่ยวกับน้ำเน่าจากห้องน้ำแล้วก็ทำการบำบัดแล้วก็เอาไปเก็บเอาไว้อ่าแบบนี้ อ่ะเท่านี้เจ้าเครื่องนี้ก็คือสามารถทำงานกันได้แล้วนะครับจะได้เปลี่ยนน้ำเน่าเนี่ยให้กลายเป็นน้ำใสแล้วก็สามารถวนลูปใช้งานกันได้อ่ะนี่ก็จะเป็นเรื่องนึงไปแล้วก็ถัดมาน้ำส่วนเกินคือถ้าหากว่าเราใช้งานส้วมชักโครกกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีปัญหาที่ว่าเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตัวส้วมชักโครกเนี่ยเวลาใช้งานใช้น้ำใส่ห้าแต่ออกมาเป็นน้ำเน่าสิบเอ็ดกิโลหมายความว่าทุกครั้งที่ใช้เนี่ยก็จะมีน้ำเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งน้ำที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอยากจะลองเล่นสนุกโดยการไปปลูกสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับมันก็คือตัวต้นไม้ต้นไหนวะ มันจะเป็นต้นไม้ต้นนี้นะครับก็เคยใช้ไปแล้วแหละก็คือเป็นตัวต้นออกซิเฟิร์นนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เป็นต้นไม้ที่ต้องใช้น้ำใสในการเจริญเติบโตซึ่งคิดว่าเดี๋ยวจะได้ลองใช้เจ้าสิ่งเนี่ยที่ดาวดวงนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวระหว่างที่ผมทำการก่อสร้างอยู่เนี่ยถ้าหากว่าจะเริ่มกลับ เอ้าปิดขังตัวเองซะงั้น <laughs> ปิดปิดขังตัวเองซะงั้นแล้วปัสสาวะเต็มด้วยนะเอาแล้วอ่ะคนนี้เตรียมฉี่ราดนะครับได้ใช่ไหม ฉี่ราดไหมครับแฟรงกี้แฟรงกี้ครับสู้ๆอย่าเพิ่งฉี่ราดใส่ใส่ตัวชุดตอนนี้อ่ะเข้าห้องน้ำไปก่อน <laughs> นี่ยังดีนะตรงนี้มีห้องน้ำ <laughs> และยังโชคดีว่าผมมองมาดูพอดีโอ้ยโดนขังไปปะโทอ่ะตรงนี้ก็ทำการรื้อถอดบันไดแล้วก็อ่าทำการสร้างประตูเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วก็ทำการรื้อทิ้งเพื่อที่จะให้มันกลายเป็นพื้นไปนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ทำการสร้างอย่างเงี้ยยาวลงกันไปเรื่อยๆกี่ชั้นน่ะ <laughs> กี่ชั้นเนี่ยกว่าจะเสร็จนะครับอ่ะงั้นงานนี้คงต้อง time-lapse กันแบบรัวๆกันเลยนะครับอ่ะงั้นก็ไปเลย หลายวันผ่านไปตอนนี้ก็ได้ทำส่วนชั้นบนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับบริเวณสี่ชั้นบนนี้ผมน่าจะว่าจะทำการปลูกเรื่องเกี่ยวกับตัวต้นถั่วนะครับส่วนข้างล่างทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวต้นจอกน้ำกันละกันนะครับก็คือจะมีการปลูกต้นจอกน้ำเนี่ยเยอะกว่าในส่วนของตัวต้นถั่วนะอ่ะทีนี้ก็มาเริ่มทำการ set up กันดีกว่านะครับก็เดี๋ยวก็นำเรื่องเกี่ยวกับตัววิสโคเจลนะครับมาเป็นกำแพงกั้นเรื่องเกี่ยวกับอากาศเนี่ยไม่ให้ไหลออกมากันเหมือนเดิมแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็แค่ทำการตั้งค่าให้นำตัวพิบที่เราเลี้ยงเอาไว้นะครับมาย้ายมาอยู่ที่ในส่วนของห้องข้างล่างกันได้เลยแล้วก็ตามด้วยตัวเมล็ดถั่วแต่ว่าประเด็นเนี่ยอยู่ที่ตรงเมล็ดถั่วนี่แหละเพราะว่าตัวเมล็ดถั่วนั้นมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับอายุจำกัดอยู่ด้วยถ้าหากว่ามันไม่ได้อยู่ในแบบโซนเย็นๆหรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาสภาพแบบ sterile กันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าเวลาที่นำตัวเมล็ดถั่วไปปลูกเนี่ยก็ต้องแบบมีการแข่งกับเวลากันซะหน่อยนะอ่ะก่อนอื่นก็เดี๋ยวนำแบบสี่เมล็ดแรกมาก่อนเลยกันละกันนะครับเมื่อกี้เวสโคเจลก็มาเติมกันแค่นิดเดียวเองแล้วเนี่ยอ่ะแล้วก็ทีนี้เรื่องเกี่ยวกับตัวอ่าต้นถั่วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขอดูข้อมูลหน่อยสิมาดูที่สารบานต้นพืชแล้วก็ต้นถั่วนอต สำหรับตัวต้นถั่วน้อยนะครับ ก็จะเป็นตัวต้นไม้ที่ต้องปลูกในช่วงอุณหภูมิตั้งแต่ลบยี่สิบห้าถึงศูนย์นะครับ แสดงว่ามันจะเป็นโซนที่ค่อนข้างจะเย็นใช่ไหมแต่ตอนนี้ โอ้โห ส้มมาเชียว <laughs> หมายความว่าต้องมีการอะไรนะ ต้องมีการเพิ่มเอ้ยไม่ใช่ต้องมีการทำให้ตรงเนี้ยมันเย็นขึ้นมากันด้วยนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวชั้นบรรยากาศตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แบบเพียวๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นแค่หลักมิลลิกรัม ซึ่งถ้าหากว่าปริมาณมันต่ำขนาดนี้เนี่ยไม่น่าจะปลูกได้หรือเปล่า เพราะว่าตัวต้นถั่วเนี่ยมันต้องการความดันเท่าไหร่อย่างน้อย ยี่สิบห้า กรัม แต่เรามีแบบเป็นมิลลิกรัม แสดงว่าเราก็ปลูกไม่ได้ แล้วก็ตัวพี่รู้สึกว่าจะไม่อาจะไม่ยอมมาปลูกกันด้วยนะครับ หมายความว่าต้องมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กันหน่อยนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้มุกเดิมก็คือตัวเตาฟืนอ่าก็คือจะเป็นเครื่องที่ใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ทำการสร้างมันเอาไว้อย่างนี้เลยก็แล้วกันเนอะ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อสายไฟเนี่ยมาเพื่อที่จะใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับ อาจทำการเชื่อมแบบชั่วคราวแบบเส้นอย่างนี้ไปก่อนกันละกัน แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะนำเรื่องเกี่ยวกับตัวขอนไม้มาทำการอ่าใส่เป็นเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็บวกกับว่าเตาฟืนเนี่ยมันเป็นตัวเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาค่อนข้างจะเยอะก็น่าจะใช้งานกันได้นะครับอ่าแล้วก็ลืมบอกไปว่าตอนเนี้ยผ่านมาแบบหลายวันกันมากก็เลยได้มีการนำเรื่องเกี่ยวกับตัวของเนี่ยมาเพิ่มเติมกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเกี่ยวกับไนโอเบียมที่เรียกว่าหยิบมาแบบเป็นตันกันเลยนะ มีทั้งเรื่องเกี่ยวกับขอนไม้ที่จะมาใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้ากันด้วยอ่ะเราก็กลับมาที่ตำแหน่งเดิม ตอนนี้เป็นไงบ้าง อ่ะทำการสร้างเรียกกับตัวเครื่องเตาฟืนเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่นำขอนไม้มาใส่ทำการเชื่อมต่อไฟให้เรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ต้นถั่วน้อยเนี่ยก็มาอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ความสดเนี่ยมันยังประมาณสัก แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังพอโอเคอยู่แต่ปัญหาก็คือจะปลูกทันไหม <laughs> หวังว่าจะปลูกทันก่อนที่มันจะเน่าไปกันละกันนะครับ ก็แล้วก็อย่างหนึ่งคือผมต้องรอให้มันแบบมีการเจริญเติบโตไปรอบหนึ่งด้วยนะ เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นโซนที่กว่าจะปลูกครบทุกแปลงเนี่ยแล้วกว่าจะปลูกข้างล่างต่ออีก <laughs> คือการปลูกพืชโดยการใช้พิบเนี่ยมันต้องทำการปลูกจากบนลงล่างใช่ไหมถ้าหากว่าด้านบนยังฟิลไม่เต็มเนี่ยผมก็ยังไม่สามารถไปเริ่มทำการปลูกตัวต้นจอกน้ำได้นะครับอ่ะตอนนี้เล่นกับตัวเตาฟืนก็เริ่มทำงานกันแล้วนะครับ ก็เริ่มมีการผลิตตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาดีมากอ่ะตอนนี้ความดันก็น่าจะถึงเกณฑ์กันแล้วใช่ไหมมันต้องการ ยี่สิบห้า ใช่ปะอ๋อตอนนี้มีของมาเพิ่มเช็คจากตัวที่ได้เลย เอ่อเอาถ่านหินมา <laughs> ตรงนี้ก็ไม่รู้หยิบอะไรก็หยิบหยิบมากันละกันนะครับอ่ะเจ้าพิบจ๋าช่วยหยิบไปปลูกให้ดูเป็นบุญตาหน่อยสิ โอ้ในที่สุดเจ้าก็นำตัวเมล็ดถั่วไปปลูกแล้วชโยต้นถั่วน้อยต้นแรกของเรากันเลยทีเดียวนะครับ แต่ประเด็นคือตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยมันยังไม่เย็นแสดงว่ามันยังไม่โต <laughs> อ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมต้องการนำตัวเมล็ดตรงเนี้ยไปปลูกให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำการปรับความเย็นในการนำตัวต้นอ่า witchwort เนี่ยมาใส่ที่นี่ก็แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ระหว่างที่กำลังทำการรอเนี่ยเดี๋ยวทำการเก็บเรื่องเกี่ยวกับตัว item ที่แบบเป็นขยะเนี่ยหล่นตามพื้นกันก่อนเลยกันละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมการวางเรียกกับตัวพื้นแบบนี้เนี่ยที่ตรงบริเวณข้างล่างต่อกันด้วยโอ้โหงานนี้รับรองว่าอีกนานแสนนานกันเลยนะครับอ่ะตอนนี้ต้นถั่วก็ <laughs> เน่าๆไปก่อนกันละกันนะครับอ่ะตอนนี้ต้นที่สองก็มาแล้วนะครับยอดเยี่ยมมากอ่ะเราก็ทำการปลูกต้นที่สามต่อแล้วก็ตามด้วยต้นที่สี่จากนั้นก็เดี๋ยวจะนำตัวต้นวิชวอร์ดเนี่ยมาทำการปลูกกันนะครับก็หลักการเดิมเลยเนอะก็คือเป็นการใช้เรื่องเกี่ยวกับตัวกระถางดอกไม้แล้วก็จะได้ช่วยทำการปรับความเย็นกันได้นะครับ เมล็ดถั่วต้นที่สี่ได้ถูกนำไปปลูกเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับอ่ะทีนี้ผมก็นำเรื่องเกี่ยวกับตัวต้นวิสวอร์ดเนี่ยมาทำการปลูกกันดีกว่านะครับอ่ะทำการคัดลอกกันเหมือนเดิมจะได้ช่วยทำการเพิ่มความเย็น เอ๊ะเดี๋ยวนะ ถ้าเพิ่มความเย็นเนี่ยผมทำเรื่องเกี่ยวกับ super coolant ก็ได้ที่นาอุตส่าห์หยิบมาจากบ้านของเรากันแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวจะทำเรื่องเกี่ยวกับตัวห้องที่วางเจ้าตัวอะไรนะ thermo aqua tuner เนี่ยเหมือนเดิมกันเลยกันละกันนะครับเออเนอะเราแทนที่กว่าจะให้ต้นที่สวนเนี่ยทำการปรับความเย็นให้แบบต่ำกว่าศูนย์ได้แต่ผมว่ามันน่าจะนาแบบจะจัดกันไปเลยนะครับงั้นก็เดี๋ยวทำจุดที่เป็นการผลิตความเย็นเลยกันละกันงั้นก็คงประมาณสัก แต่แถวนี้ก็น่าจะโอเคนะครับเออแล้วก็ถือโอกาสไปเชื่อมต่อกับข้างบนที่เป็นจุดในการเก็บอาหารของดาวดวงนี้กันด้วยอ่ะงั้นก็ขอทำการ skip แบบรวดเร็วแล้วก็ทำการสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจุดที่เป็นการทำเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำเย็นนะครับอ่ะตอนนี้กำลังกำลังทำการนำเรื่องเกี่ยวกับตัวสาร supercoolant เนี่ยมาเทไว้ตรงนี้ทำการปั๊มอ่าผ่านตัวเครื่องปั๊มนะครับแล้วก็มาเปิดใช้งานเจ้าเครื่องนี้กันก็คือทำการเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับตัว supercoolant เนี่ยให้มันเย็นขึ้นมามีการวนด้านบนเล็กน้อยลงมาข้างล่างผ่านตัวถังอันนี้แล้วก็จะวนในช่วงแรกตรงนี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปทำการขยายเพิ่มเติมอีกทีนึงในภายหลังกันละกันนะอ่ะแล้วก็ทีนี้นะครับด้วยความที่ว่าตัวต้นถั่วเนี่ยต้องการในจุดเย็นๆแล้วพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆปุ๊บต้นไม้ดันเด้ง <laughs> ต้นไม้ดันเด้งเฉยเลยนะครับก็เลยทำให้ต้องมานั่งเสียเวลาปลูกใหม่โอ้น่าเศร้าจังเลยอ่ะตอนนี้ก็กำลังมีเรื่องเกี่ยวกับความเย็นเนี่ยเข้ามาในระบบกันแล้วนะครับก็หวังว่าจะทำทันก่อนที่ตัวต้นถั่วมันจะเน่ากันไปกันละกันเนอะอ่ะตรงนี้ก็อาจต้องใช้เวลาในการอ่าอะไรนะปรับเปลี่ยนอุณหภูมิเวลาในการปลูกต้นไม้ในตามแต่ละต้นกันไปด้วยและต้องใช้เวลาอีกนานมหาศาลกว่าจะทำข้างล่างเสร็จ <laughs> ต้องเสียประตูอีกกี่บานกันละเนี่ยกว่าจะทำการสร้างได้ครบทุกจุดแบบนี้นะครับอ่ะตอนนี้ก็อยู่ในวันที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวขออาทำเรื่องเกี่ยวกับตัวต้นถั่วให้สำเร็จใน part นี้ก่อนกันละกันนะครับน้อยๆให้แบบมีการเจริญเติบโตได้ แล้วก็เดี๋ยวส่วนของตัวพื้นที่ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวทำในตอนนี้เดี๋ยวค่อยมาต่อกันในโอกาสหน้ากันละกันนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอทำการตรวจเช็คเรื่องกับตัวต้นถั่วเนี่ยให้สามารถปลูกได้กันก่อนกันละกัน ในที่สุดเมล็ดถั่วอันสุดท้ายวงเล็บที่ผมมีก็ได้ถูกนำมาปลูกกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะแล้วก็ตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมิเนี่ยมันก็กลายเป็นสีฟ้ากลายเป็นแบบระดับติดลบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สามารถให้ตัวต้นถั่วเนี่ยสามารถเจริญเติบโตกันได้แล้วนะครับอ่ะแต่ว่าทีนี้ปัญหาเรื่องถัดมาที่ค่อนข้างจะใหญ่กันพอสมควรนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวต้นถั่วนอนนะครับถ้าหากว่าเราปลูกเองแบบปลูกแบบมีการใส่ดินใส่ปุ๋ยอะไรพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด วันในการเจริญเติบโตแต่ว่าอันนี้เราปลูกแบบโตตามธรรมชาติจากการที่ใช้พิษปลูกนะครับต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยแปดสิบสี่วัน แปดสิบสี่วันเลยเหรอ แปดสิบสี่ วันนี่เล่นกันอีกนานแสนนานกันเลยนะครับแล้วก็อย่างที่รู้กันว่าเราต้องทำการปลูกต้นไม้เนี่ยจากบนลงล่างถ้าชั้นบนยังคุมไม่เสร็จเนี่ยก็ไม่ควรจะปลูกชั้นล่างด้วยหมายความว่าถ้าหากในช่วงที่ผมกำลังก่อสร้างข้างล่างนี้ยังไม่เสร็จเนี่ยแสดงว่าเราต้องไปหาอย่างอื่นเนี่ยทำค่าเวลากันเสียแล้วนะครับอ่าตอนนี้ข้างล่างก็กำลังเตรียมการสร้างเรื่องเกี่ยวกับตัวพื้นกันต่อไปนะครับเออใช่แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่อ่าแบบเป็นคำเตือนแบบเล็กๆน้อยๆสำหรับคนแบบทำตามนะครับถ้าหากว่าใครที่อยากจะทำการสร้างเรื่องเกี่ยวกับตัวประตูแมนนวลเนี่ยแนะนำว่าให้ทำการเคลียร์ไอเทมออกไปก่อนนะครับคือถ้าหากว่าเราเอาประตูทับไปอย่างนี้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ตัวไอเทมจะคาอยู่ในตัวประตูตอนที่ทำการอ่าอะไรนะทำการรื้อทิ้งเพื่อจะให้มันเกิดเป็นพื้นใช่ไหมซึ่งจังหวะนั้นน่ะเรื่องเกี่ยวกับตัวไอเทมที่เราเหลือค้างเอาไว้นะครับมันจะเข้าไปแทรกอยู่ในตัวแร่พวกนี้ก็เลยทำให้จะเห็นว่ามันจะมีรอยร้าวกันด้วยซึ่งอันนี้ก็คำแนะนำก็คือก่อนที่จะทำการสร้างประตูเนี่ยแนะนำว่าให้ทำการเคลียร์เรื่องของไอเทมทั้งหมดนี้ออกไปให้หมดกันก่อนนะครับโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ใช้เวลานานไม่แพ้กับดาวที่เราทำแบบทุ่งข้าวสาลีกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับตอนนี้เดี๋ยวขอเช็คหน่อยสิ ต้นถั่วนอสเติบโตไปแล้ว สองเปอร์เซ็นต์ <laughs> ยังอีกนานกันเลยทีเดียวนะครับเออแล้วก็การที่ผมใช้ตัวต้นอ่าวิชวอร์ดเนี่ยเออมันก็จะเป็นการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับตัวค่ารังสีกันได้ จะได้มีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการออกเป็นเรื่องกับตัวเมล็ดสายพันธุ์ใหม่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง achievement ที่ก็ยังคงต้องทำการทำกันต่อไปเหมือนเดิมเลยนะ เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับ achievement ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวพืช จี เอ็ม โอ นั้นมันจะเป็นเงื่อนไขที่ต้องหาเรื่องเกี่ยวกับตัวต้นพืชที่แบบว่ามันเป็นอะไรนะสายพันธุ์ย่อยเป็นสายพันธุ์ชนิดอื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าต้นถั่วน้อยก็จัดว่าเป็นหนึ่งในต้นไม้ที่ต้องทำการอ่าปลูกทำการหากันมาให้ได้ด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้เกมค้างซะนานเชียว อ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวปล่อย gameplay กันไปเรื่อยๆก่อนกันละกันนะครับอย่างไรตอนนี้ก็ได้ทำการปลูกตัวต้นถั่วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะเป็นยังไงต่อก็เดี๋ยวติดตามกันใน part หน้ากันละกันนะครับตอนนี้ขอให้พักก่อนเนื่องจากว่าใช้เวลานานมาก <laughs> คือกว่าจะสร้างชั้นแรกเสร็จเนี่ยใช้เวลากันนานนะครับเออลืมบอกไปเลยว่าตอนนี้ตัวเตาฟืนเนี่ยก็ทำการย้ายมาอยู่ที่ส่วนของข้างล่างนะครับจะได้ไม่ให้ความร้อนเนี่ยมาชนกับความเย็นตรงในด้านบนกันนะซึ่งตอนเนี้ยเดี๋ยวทำการอ่าให้มันผลิตเรื่องกับตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวทำการสร้างที่ตรงบริเวณข้างล่างกันด้วยแต่ว่าต้องทำการเคลียร์เรื่องของไอเทมพวกนี้กันไปก่อนนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอไปทำการพักกันก่อนแล้วก็ใน part หน้าเดี๋ยวจะกลับมาตอนที่ผมต้องการทำพื้นข้างล่างเนี่ยเสร็จกันแล้วเลยกันละกันนะครับจะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้เลยโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน